Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นพดล Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่อันนี้เพิ่งออกมาล่าสุดเลยนะครับ เป็นหนังสือของอาจารย์ณัฐวุฒิเผ่าทวีนะ ชื่อ The Happiest Person in the Room อยากเอามารีวิวให้ท่านฟังนะครับ ก็รู้ว่าหนังสือเล่มนี้ออกเพราะว่าท่านอาจารย์ณัฐวุฒิเนี่ยโพสต์ลงใน Facebook บอกว่าหนังสือเล่มใหม่ออกแล้ว แล้วเห็นลิงก์ก็เลยเข้าไปสั่งนะครับ อ่านแล้วชอบเหมือนเดิมนะ จริงๆเนี่ยผมเคยเล่าให้ฟังแล้วครับผมรู้จักท่านอาจารย์ณัฐวุฒิเนี่ยก็เพราะหนังสือนะ คืออ่านหนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็โอ้โหแบบชอบเลยอะ่ะ ก็เลยไปโพสต์ถามอยู่ใน Facebook แบบไม่ได้รู้จักใครเลยว่าใครรู้จักท่านอาจารย์ณัฐวุฒิเผ่าทวีบ้าง ก็เพลินมีเพื่อนอาจารย์เนี่ยกรุณาแท็กเข้ามา แท็กชื่อท่านอาจารย์ณัฐวุฒิเข้ามา ก็เลยได้มีโอกาสคุยกับท่านอาจารย์ที่ Facebook จนกระทั่งครั้งหนึ่งก็มาเจอตัวจริงที่ตอนที่อาจารย์กลับมาเมืองไทยตอนนั้นอาจารย์อยู่ที่อังกฤษนะครับที่วอริกที่อังกฤษเนี่ย แล้วหลังจากนั้นก็เลยได้พูดคุยกันผ่านส่วนใหญ่ก็ผ่านโซเชียลมีเดีย แต่ว่าล่าสุดอาจารย์ย้ายมาที่ NTU ที่สิงคโปร์ก็อาจารย์ก็กลับเมืองไทยบ่อยหน่อย เลยมีโอกาสได้เจออย่างสัปดาห์ที่แล้วก็มีโอกาสได้ไปฟังอาจารย์บรรยายที่ธนาคารประเทศไทย แล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปทานข้าวกับอาจารย์ แล้วก็กัลยาณมิตรหลาย ๆ ท่าน กลับมาที่หนังสือนะอ่านแล้วเหมือนเดิมนะอาจารย์จะมีงานวิจัย อาจารย์เป็นมีความเชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐศาสตร์ความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์จะเอางานวิจัยที่อาจารย์ทำหรือว่า อาจารย์ท่านอื่นๆในโลกนี้เลยนะครับ เป็นงานวิจัยระดับโลกระดับอินเตอร์เนี่ยมาเล่าให้ฟังเกี่ยวข้องกับความสุข แล้วผมคิดว่ามันเอามา apply กับใช้กับชีวิตจริงได้หลาย ๆ ข้อ จบเล่มนี้ปุ๊บเนี่ยได้มา 18 ข้อ มาดูกันทีละข้อเลยครับ อย่างแรกนะ มีข้อแนะนำน่าสนใจคือการใช้เงินซื้อของที่เราอยากได้เนี่ย ถ้าเราใช้เพียงแค่ว่า เพราะว่าคนอื่นเขามีกัน เราเลยต้องมีเนี่ย มันจะสร้างความสุขให้เราไหมสร้างแต่ไม่นาน เช่น คนอื่นเขามี iPhone กันรุ่นใหม่ ฉันเลยต้องมี iPhone รุ่นใหม่ ซื้อ iPhone รุ่นใหม่มีความสุขไหม แน่นอนมี แต่แป๊บเดียวเราจะเฉยๆ พูดง่ายๆว่าถ้าคนคุณไม่ได้เป็นคนที่มีเงินเหลือเฟือเนี่ย ถ้าเหลือเฟือซื้อมาเถอะอยากซื้ออะไรซื้อเถอะไม่มีปัญหา แต่ถ้าไม่เหลือเฟือเนี่ยใช้เงินซื้อความสุขแบบนี้ไม่ค่อยคุ้ม คือมันสุขแป๊บเดียว แล้วหลังจากนั้นคุณจะไม่ค่อยสุขเท่าไหร่ละนะเพราะนั้นอย่าไปใช้เงินที่มีจำกัดเนี่ยซื้อของ ที่เราอยากได้เพียงเพราะว่าคนอื่นเขามีนะครับ อันที่2นะ ถ้าของที่เราซื้อมาเนี่ยไม่ได้ทำให้เรานึกถึงของนั้นอย่างสม่ำเสมอเนี่ย ความสุขนั้นก็จะอยู่กับเราไม่นานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาซื้อของนึกภาพว่าคือตอนซื้อมันอยากซื้ออยู่แล้วแหละแต่ลองนึกว่าซื้อเสร็จแล้วคุณไปเก็บใส่ตู้หรือเปล่าถ้าเกิดคุณซื้อเสร็จแล้วเนี่ยคุณไปเก็บใส่ตู้เนี่ยอย่าซื้อเลย มันจะสุขแค่ตอนวันที่ซื้อหรือ 2-3 วันแรกแล้วหลังจากนั้นคุณจะลืมมันเลยเพราะคุณไม่ได้ใช้มัน หรือว่าคุณไม่ได้นึกถึงมันอย่างสม่ำเสมอ ผมยกตัวอย่างตรงกันข้ามอันนึงที่มันชัดเจนมากแล้วทุกวันนี้ผมก็ยังมีความสุขกับมันอยู่เนี่ยคือมันแต่ก่อนเนี่ย ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือก่อนนอนแล้วแต่ก่อนเนี่ยผมจะอ่านหนังสือนะอ่านบนเตียง อ่านบนเตียงมันจะอ่านไม่ค่อยถนัดนิดนึง คือมันจะมีความลื่นไหลของเตียงอ่ะนึกออกไหมคือมันจะแบบพลิกไปพลิกมามัน positioning มันไม่ได้อะหรือท่าทางมันไม่ได้เนี่ยก็เลยไปซื้อเก้าอี้อ่านหนังสืออันนึงมาตอนนั้นก็ลังเลต้องซื้อหรือว่าไม่เอาดีกว่าไหมอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ผมจะบอกว่ามันเป็นความสุขในชีวิตผมเลยนะเวลาขึ้นมานอนแล้วได้ไปอ่านหนังสือบนเก้าอี้ตัวเนี้ย อันนี้มันตรงข้ามเพราะอะไรเพราะว่ามันทำให้ผมเห็นเก้าอี้ผมได้ใช้ทุกวันไง ได้นึกถึงของเนี้ยสม่ำเสมอคือทุกวัน ทั้งเช้าและเย็นเลย ความสุขก็อยู่กับผมนานกับเก้าอี้ตัวเนี้ยยังบอกภรรยาว่าแบบคุ้มมากเลยนะที่ซื้อเก้าอี้ตัวนี้มาเพราะนั้นเนี่ยซื้อมาแล้วต้องมั่นใจว่าใช้มันบ่อยหรือว่าระลึกถึงมันบ่อยเจอมันบ่อยๆเนี่ย ความสุขนั้นจะอยู่กับเราได้นานกว่าก็จะคุ้มค่ากว่านะ อันที่3นะอีกอันหนึ่งคือ อย่าซื้อของแบบเขาเรียกว่า impulse buy ใช้อารมณ์เป็นหลักเขาบอกถ้าซื้อแบบนั้นเดี๋ยวจะเสียใจ ไม่น่าเลยไม่น่าเลยแต่การตลาดเขาจะทำให้เรามีความรู้สึกแบบต้องซื้อวันนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้นมันจะมีโปรโมชั่นอะไรเงี้ยเขาจะมีอัด impulse buying ให้เราอะอย่าซื้อแบบนั้น ถ้ามีเงินเหลือเฟือโอเคอีกเรื่องหนึ่งอยากซื้อก็ซื้อมันไม่เป็นไรเงินมันเหลือก็โอเคแต่ถ้าเงินมันจำกัดเนี่ย impulse buying ไม่เอา ส่วนตัวนะผมเวลาผมอยากได้อะไรแล้วเพื่อให้มั่นใจว่าไม่ใช่ impulse buying เนี่ยผมจะไม่ซื้อครั้งแรกที่ผมเห็น คือพูดง่ายๆว่าเห็นแล้วอยากซื้อปุ๊บยังไม่ซื้อ ถ้าอยากจริงเดี๋ยวให้เวลาสักสัปดาห์หนึ่งเดี๋ยวกลับมาซื้อใหม่ ถ้าชอบจริงเป็นแบบนั้นเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งหนังสือผมก็เป็นนะ คือจะซื้อเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวทำไมรู้ป่ะเพราะไม่งั้นหนังสือกองดองที่บ้านก็เยอะอยู่แล้วเดี๋ยวขอไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ายังชอบอยู่นะสัปดาห์หน้ามาซื้อก็ยังไม่หมดหรอกนะ อันที่ 4 อันนี้เคยพูดอยู่หลายตอนแต่ว่าก็พูดอีกทีนึงคือการใช้เงินซื้อประสบการณ์จะสร้างความสุขมากกว่าเงินซื้อสิ่งของ เหตุผลเพราะว่าประสบการณ์มันเป็นเรื่องราวที่เราจะจำได้แม่นได้ฝังใจเรามากกว่า การที่เราไปซื้อสิ่งของซื้อสิ่งของในแป๊บเดียวเราก็เฉยๆละหรือหลายๆครั้งเนี่ยคุณลองไปดูในบ้านกับทุกคนเลยฮะเราจะมีสิ่งของที่วางไว้ไม่ได้ใช้เนี่ยเต็มไปหมดเลยลืมไปด้วยซ้ำว่ามีแล้วจริงๆแต่เราจะไม่ค่อยลืมทริปที่เราไปเที่ยวกับ เพื่อนรัก เราไม่ลืมทริปแรกที่เราไปเที่ยวกับแฟนแล้วมันเป็นความทรงจำที่มันฝังแน่นน่ะแล้วมันคุ้มค่า เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ก่อนผมเคยคิดว่าซื้อประสบการณ์เนี่ยซื้อแล้วมันไม่มีอะไรจับต้องได้นะไปเที่ยวเนี่ยเสียดายเงิน เพราะว่าเงินเนี่ยมันแป๊บเดียวมันก็ หายไปหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ได้เหมือนกับได้รถได้บ้านได้อะไรมาเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยซื้อประสบการณ์เนี่ยคุ้มค่ากว่า ผมยังจำประสบการณ์ในการไปเที่ยวกับที่บ้านไปต่างประเทศกับที่บ้านได้เลยนะ 5. ใช้เงินซื้อความสุขให้กับคนอื่น จะให้ความสุขกับตัวเองมากกว่าใช้เงินซื้อความสุขให้กับตัวเองด้วยอีก แต่คนอื่นที่นี้ต้องเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้ด้วยนะ ไม่ใช่แบบซื้อแบบ random อย่างเดียวนะ คือแบบถ้าเกิดเงินคุณเหลือโอเค คุณจะซื้อของแจกคนทั้งโลกก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า คุณอยากที่จะทำให้แบบคนอื่นมีความสุข ลองนึกถึงภาพซื้อของขวัญก็ได้เอาง่ายๆ จิตใจมันจะแบบอิ่มเอิบกว่าไหมเวลาเราได้ซื้อของแล้วให้คนไอผมยกตัวอย่างใกล้ตัวผมสุดนะ ต้องสมัยลูกเล็กๆด้วยพอลูกโตๆแล้วซื้อไม่ค่อยถูกใจแล้วเอาวันเกิดลูกอ่ะแล้วซื้อของขวัญให้ลูกแล้วลูกกรี๊ดอ่ะลูกแบบมีความสุขอ่ะเรามีความสุขมากกว่าอีกนะมากกว่าเอาเงินนั้นไปซื้อของให้ตัวเองอีกนะจริงๆ การซื้อความสุขให้กับคนอื่นเนี่ย จะให้ความสุขมากกว่าการซื้อให้กับตัวเอง แต่ก็ต้อง condition ก็คือลูกใช่ไหมเราก็ดีใจเวลาเขา happy อะไรเงี้ย แต่พูดแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ห้ามในการบริจาคเงินกับคนที่เขาด้อยโอกาสอะไรเงี้ยนะคุณก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะครับ แต่มันไม่ได้เป็น condition ว่าถ้างั้นเนี่ยห้ามซื้ออะไรให้ตัวเองต้องซื้อให้คนอื่น ซื้อให้คนแปลกหน้า มันก็อาจจะไม่ใช่คืออย่าไป extreme หรือว่าไปสุดโต่งขนาดนั้นนะครับ ข้อ 6 ครับ การจ่ายเงินทันทีเพื่อรับสิ่งของหรือบริการภายหลังเนี่ยจะให้ความสุขมากกว่าที่เราจะมารับสิ่งของหรือบริการก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินทีหลัง อันนี้น่าสนมาก อันนี้น่าสนมาก คือ การตลาดปัจจุบันเนี่ย มันจะเป็นผ่อน0%เคยเห็นไหม คือคุณเอาของมาก่อนคุณยกทีวีมาก่อน เงินคุณค่อยไปจ่ายเดือนหน้า เงินคุณค่อยไปจ่ายทีหลัง แบบนี้ความสุขน้อยกว่า ความทุกข์มันจะมาทีหลังเลยครับ แล้วแต่การตลาดชอบทำแบบนี้ เพราะว่าเขาอยากให้คุณได้ของไปเร็วๆไง แล้วเดี๋ยวคุณมี commitment ต้องไปคืนหนี้เขาทีหลัง เอาแล้วจ่ายเงินทันทีมันจะไปดีกว่ายังไง มันจะสุขกว่ายังไง เขาบอกยกตัวอย่างอาจารย์ณัฐวุฒิยกตัวอย่างซื้อทริปไปเที่ยว เวลาเราซื้อทริปไปเที่ยวเนี่ยเราซื้อวันนี้แต่ว่าเราจะไปเที่ยวอีกเดือนนึง มันต้องจองใช่ไหมจองตั๋วจองโรงแรมจองอะไรเงี้ย แต่ความสุขอย่างแรกที่เกิดขึ้นคือการรอคอยฮะ การรอคอยว่าเฮ้ยอีกเดือนนึงฉันจะได้ไปเที่ยวแล้ว มันจะมีความฟินอยู่ในตัวสังเกตไหมคนที่กำลัง มีแผนว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปเที่ยวในประเทศอะไรเงี้ยมันจะเริ่มมีความสุขตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่วันที่คุณจองทริปไป คุณจ่ายเงินไปแล้วด้วยซ้ำนะ แล้วคุณก็รออีก 3 สัปดาห์ได้ไปแล้วอีก 2 สัปดาห์ได้ไปแล้วเฮ้ยสัปดาห์หน้าไปเที่ยวแล้วนะเว้ยเอ้ยมะรืนนี้ไปแล้วนะพรุ่งนี้ไปแล้วนะความสุขคุณมาเต็มเลย แล้วมีงานวิจัยพบเนี่ยนะครับว่าไอ้ความสุขก่อนไปเที่ยวเนี่ยมีมากกว่าตอนไปเที่ยวด้วยซ้ำเพราะตอนไปเที่ยวเนี่ยอาจจะเหนื่อยร้อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยน้อยกว่านะไอ้ก่อนไปเที่ยวเนี่ยฟินกว่าเยอะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจ่ายเงินทันทีแล้วรับของที่หลังเนี่ยดีกว่า ผมสังเกตตัวผมเอ้ยเป็นจริงกับหนังสือ คือ เวลาผมสั่งหนังสือแล้วกำลังรอหนังสือมาเนี่ย มีความฟินอยู่นะ วันที่หนังสือมาก็มีความสุขนะเพราะเราจ่ายเงินไปก่อนแล้วอะแล้วเรารอเรามีความสุขในช่วงที่รอช่วงที่อ่านยังไงก็มีความสุขอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดซื้อหนังสือแล้วไปจ่ายเงินที่หลังเนี่ย เราอาจจะได้ความสุขตอนได้หนังสือมาอ่านนะไอ้ความสุขในการรอไม่มีเลยเพราะว่าเราไม่ได้รอเลยแต่ว่าไปจ่ายเงินที่หลังอาจจะมีความทุกข์มากขึ้นอีกนะครับ อ่ะมาดูข้อที่ 7 อันนี้ซื้อความสุขอีกแบบนึง เอาเงินซื้อเวลา เฮ้ยซื้อได้เหรอเวลาไหนบอกว่าคนเรามีเวลาเท่ากันนี่24 ชั่วโมงใช่แต่ว่าเราหมายถึงเราไปซื้อเวลาเพื่อเอาเวลาที่เราไม่ชอบทำงานบางอย่างเนี่ยให้คนอื่นเขาทำแล้วเราจะได้เอาเวลานั้นไปทำงานที่เราชอบ จ้างคนทำงานในสิ่งที่เราไม่อยากทำคุณไม่ชอบอะไรคุณจ้างคน สร้างความสุขเลยนะครับ คุณไม่ชอบ อะไรล่ะ ทำความสะอาดบ้านคุณไปจ้างแม่บ้านมา แล้วคุณจะได้ไปเขียนหนังสือเพราะคุณชอบเขียนหนังสือมากกว่า คุณมีความสุขในการเขียนหนังสือเพิ่มขึ้นทันที แต่ถ้าเกิดปัจจุบันคุณบอกไม่เอาคุณไม่จ้างเขียนหนังสือดีกว่าแต่คุณเขียนไม่ได้เพราะคุณต้องทำความสะอาดบ้านคุณต้องล้างจานคุณต้องทำซักผ้าคุณต้องทำอะไรแบบนั้นซึ่งคุณไม่ชอบถ้าใครชอบก็ทำไปนะครับคุณไม่ชอบไงแล้วหนังสือคุณก็ไม่ได้เขียน เพราะคุณต้องทำงานพวกนี้เต็มไปหมดเลยจริงปะ สุดท้ายเผลอๆนะพูดถึงมุมของรายได้คุณอาจจะน้อยกว่าด้วยซ้ำเพราะคุณไม่เขียนหนังสือคุณก็ไม่มีรายได้เข้ามา แต่คุณต้องจ่ายรายแต่คุณถึงแม้คุณจะเซฟรายจ่ายว่าคุณไม่ต้องไปจ้างแม่บ้านก็ตามแต่ถ้าเกิดเทียบกันนะคุณไปจ้างแม่บ้านมา แม่บ้านทำงานพวกนี้เสร็จคุณนั่งเขียนหนังสือปีนึงคุณออกหนังสือที่3เล่ม4เล่มเนี่ย เงินรายรับมาเนี่ยมากกว่ารายจ่ายแม่บ้านมหาศาลครับ ลองคิดมุมนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่พูดถึงเงินเนี่ย เราพูดถึงเรื่องเวลาเนี่ยก็คุ้มแล้ว คุณลดเวลาที่ทุกข์ลงอ่ะแล้วคุณก็ได้เวลาที่เอาเวลาที่ทุกข์ไปทำสิ่งที่มันมีความสุขมากขึ้นนี่คือการใช้เงินซื้อเวลา ก็เป็นการซื้อความสุขได้อย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันว่า เงินซื้อความสุขได้ครับ ซื้อได้หลายรูปแบบเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟัง มาดูข้อ8ครับ ซื้อของราคาถูกให้ตัวเองบ่อยๆเนี่ยนำความสุขให้กับเรามากกว่าซื้อของราคาแพงนานๆครั้ง สมมุติว่าเรามีงบในการซื้อ ของทั้งหมด 10,000 บาทเนี่ย ถ้าซื้อแบบ 6 เดือน10,000 บาท กับค่อยๆทยอยซื้อเป็นเดือนละครั้งครั้งละเท่าไหร่อ่ะ 2,000 อะไรเงี้ยครั้งเดือนละครั้งครั้งละ 2,000 เนี่ยมีความสุขมากกว่านะครับมีความสุขมากกว่าเพราะว่ามันได้หลายรอบไอ้ปกติอ่ะพวกซื้อของนะ มันจะ พีคตอนที่เราได้ของแล้วจบแล้วเดี๋ยวมันก็ลงมาระดับเท่าเดิมระดับศูนย์เพราะนั้นเนี่ยต่อให้คุณไปซื้อของใหญ่ก็ตามเหอะคุณจะกรี๊ดไม่นานหรอกไม่คุ้ม สู้คุณซื้อของเล็กแล้วคุณซื้อบ่อยเนี่ยมันก็พีคมันแต่ไม่ได้พีคเข้าของใหญ่แต่มันไม่ได้ต่างแต่สุดท้ายมันก็ลงมาเหมือนกันนะของเล็กเนี่ยซื้อแล้วมันก็ลงนะซื้อแล้วมันก็ลงแต่ว่ามันได้6ครั้งไง ใน6เดือนเนี่ยอันนั้นได้6เดือนมันได้พีคได้ครั้งเดียวแล้วพีคมันไม่ได้สูงมากด้วยนะครับ อ่ะมาดูอันถัดไปครับ ข้อ 9 อยากให้ตัวเองมีสุขภาพดีเนี่ยให้พยายามทำให้เราเข้าถึงอาหารที่ดีต่อสุขภาพได้ง่ายๆ อันนี้เป็นหลักการทั่วไปเบสิกเลยครับ ว่าเราเห็นอะไรเนี่ยเราโอกาสที่เราจะได้ทำสิ่งนั้นได้ง่ายๆ ก็จะเยอะ เพราะนั้นเนี่ยอยากกินอาหารมีที่ดีสุขภาพนะอย่างแรกนะคุณต้องเอาอาหารที่ดีต่อสุขภาพใส่ตู้เย็นคุณ ไม่ใช่ว่าจะอยากกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพต้องขับรถไป ซูเปอร์มาร์เก็ตอีก 10 โลเงี้ยคุณทำแบบนี้คุณไม่อยากไปละมันยากไงมันไม่เอาละ แล้วคุณเอา junk food มาเต็มบ้านเนี่ยหยิบกินง่ายๆเนี่ยเสร็จ เขาถึงบอกนะว่าเราอะแพ้สงครามตั้งแต่คุณเข้าเซเว่นแล้วอะ คือเข้าเซเว่นไปซื้อ junk food อะ ถึงคุณจะไม่กินก็ตามคุณเอา junk food อยู่บ้านเนี่ยไม่มีทางรอดเอาจริงไม่มีทางรอด ทุกครั้งที่ผมไปซื้อ junk food ผมก็เตือนตัวเองนะ ว่าซื้อคือกิน คุณอย่าคิดว่าซื้อมาเก็บไว้ ไม่มีคำว่าเก็บไว้กินนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอะไรที่อยากทำให้มันเกิดกับสุขภาพก็ทำให้มันง่าย ๆนะครับ ข้อ 10 ครับ พยายามทำให้สิ่งที่ทำให้เรามีสุขภาพดีเนี่ยทำแล้วมีความสุขทันทีแทนที่จะต้องไปรอในอนาคตกว่าเราจะมีสุขภาพดี คือผมยกตัวอย่างนี้ คือไอ้เรื่องสุขภาพนี่นะวันนี้เรากินแล้วมันไม่ได้แบบปิงโอสุขภาพดีทันที ปิงผอมขึ้นมาทันที 10 โลหายไปทันทีมันไม่ได้แบบนั้น พวกนี้มันต่อเนื่อง แต่พอมันต่อเนื่องเนี่ยมันยากแล้ว เพราะอะไร เพราะว่ามันอาหารสุขภาพบางทีมันก็ไม่อร่อยอ่ะ มันสู้พวก junk food ไม่ได้อันนี้ยอมรับเลยนะ junk food อร่อยกว่าเยอะ ไม่งั้นเราไม่กิน junk food กันหรอกใช่ป่ะ เพราะนั้นเนี่ยโอ้โหกว่าจะผอมอีกกี่เดือนก็ไม่รู้ กี่ปีก็ไม่รู้ สุขภาพดี 3 ปี 5 ปีมันไกลไง พอไกลเราก็ยอมเราก็แพ้ เราก็ยอมใจเราก็จะเอาไอ้ของที่มันเกิดขึ้นทันทีอ่ะ งั้น junk food ซะหน่อยเหอะอร่อยเดี๋ยวนี้ กินเดี๋ยวนี้สุขเดี๋ยวนี้ไอ้นั่นกินเดี๋ยวนี้สุขอีก 10 ปีข้างหน้า มันยาก วิธีการก็คือทำให้ไอ้ของที่มันดีๆเนี่ย มันมีความสุขปัจจุบัน อาจารย์ณัฐวุฒิเขียนในหนังสือเล่มนี้ก็มีวิธีการหลายอย่าง เช่นการทำไอ้พวก gamification Gamification เนี่ยคล้ายๆการเล่นเกมอ่ะคุณกินอาหารดีๆ วันนี้คุณได้แต้มได้นู่นได้นี่ได้เหมือนเวลาเราติดเกมอ่ะนึกออกไหมครับ ถ้ามีซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีแอปแบบนี้เยอะนะที่กระตุ้นทำให้เรามีสุขภาพที่ดีอ่ะกินอาหารดีๆ หรือแม้กระทั่งออกกำลังกายเราตรงๆนะครั้งหนึ่งผมก็เคยทำนะวิ่งแข่งกับเพื่อนเนี่ยมันจะมีแต้มกันว่าคุณจะวิ่งได้กี่กิโลแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็สนุกไงมันไม่ใช่ว่าวิ่งเพื่อจะได้หุ่นดีอีก 10 เดือนข้างหน้ามันไกลไง อีก 1 ปีข้างหน้าสุขภาพจะดีขึ้นมันไกลไงเพราะนั้นวันนี้เราวิ่งแล้วเราแซงเพื่อนไว้เอาผมแต่ก่อนเนี่ยฝนตกยังวิ่งเลยอะแต่ตอนหลังก็ดันเลิกไปนะ พวกนี้คือ gamification นะมันจะมี ranking มีการแข่งขันอะไรเงี้ยนะครับ ข้อที่ 11 ครับ สร้างกลไกลงโทษถ้าเราไม่ทำตามสิ่งที่เราอยากจะทำเช่นออกกำลังกายเมื่อกี้ครับ ถ้าเราแบบว่าเราอยากจะออกกำลังกายเนี่ย กลไกลงโทษเช่นคุณอาจจะบอกว่าถ้าคุณไม่ไปออกกำลังกายคุณโดนปรับ10,000พอคุณทำแบบนี้ปุ๊บคุณจะออกเพราะคุณเสียดายเงินไงเพราะคุณโดนปรับ10,000ในเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยมันจะมีแบบนี้ด้วยนะคุณสมมติผมเชียร์แมนยูเงี้ยผมไม่ชอบลิเวอร์พูลเงี้ย เขาก็จะมีเว็บบอกว่าคุณสร้าง commitment ว่าคุณจะไปวิ่งให้ได้กี่กิโล ถ้าคุณฝากเงินไว้กับเขาเลย ถ้าคุณไม่วิ่งเขาจะเอาเงินนี้ไปบริจาคให้ลิเวอร์พูลเจ็บปวด เพราะอะไรผมไม่อยากให้ลิเวอร์พูลมันได้เงินเราอะอารมณ์แบบนี้คล้ายๆแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น pre commitment นะครับที่จะทำให้เราแบบสามารถทำได้ในสิ่งที่เราตั้งใจไว้นะครับ ที่เราอยากทำนี่คือกลไกลงโทษนะ ข้อ 12 นะครับ อย่าไว้ใจตัวเองว่าเราจะไม่นอกใจครับ เพราะตอนที่เราคิดว่าเราไม่นอกใจเนี่ยเราอยู่ในสถานการณ์ที่เขาเรียกว่า cold cold คือสถานการณ์ปกติ อันเนี้ย อาจารย์ณัฐวุฒิมีชื่อว่า hot cold empathy คือมันไม่เหมือนช่วงเวลาที่แบบว่าเราอยู่ใกล้กับผู้หญิง หรือว่าไปอยู่2ต่อ2กับผู้หญิงมันคนละช่วงกันนั้นเป็น hot situation เป็นช่วงที่ร้อน เพราะนั้นเนี่ยคนทุกคนเนี่ยถ้าอยู่ในช่วงแบบว่าเย็นๆสบายๆเราจะรู้สึกว่าเราไม่นอกใจหรอก เราเป็นคนดี เรามีเหตุผล เรามีครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราปล่อยเนื้อปล่อยตัวหรือปล่อยใจหรือไม่ระวังตัวแล้วแบบไปอยู่กับผู้หญิง2ต่อ2ในที่ที่มันล่อแหลมที่มันระโหฐานไม่มีใครเห็นอะไรเงี้ยมันอีก feel หนึ่งนะครับ ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เป็นการเตือนตัวเองครับว่าถึงแม้เราจะมีความตั้งใจแล้วเนี่ยมนุษย์เรามันมีความรู้สึกแบบนี้ มันเปลี่ยนการตั้งใจได้อะเอางี้แล้วกัน safe สุดอย่าไปอยู่ในที่แบบนั้นนะครับ 13 ครับ ปัจจัยที่ทำให้ชีวิตคู่อยู่กันไม่ยั่งยืนนะ คือเขาเอาคน 2 คนเนี่ยมานั่งคุยกันนะแล้วเขาสามารถพิจิตได้เลยว่าคนเนี้ยต่อไปจะอยู่กันอย่างยั่งยืนหรือหย่าร้างกัน เขาพบว่ามันมีอยู่ 4 ปัจจัยหลัก คือถ้าเกิดคุณคุยกันแล้วคุณตำหนิตลอดเนี่ย อันนี้เป็นปัจจัยแรก อันที่ 2 คือ defensive คือปกป้องตัวเอง เขาบอกคุณครับไม่ใช่ไม่ใช่ฉัน ฉันไม่เคยทำแบบนั้นแบบนี้ defensive พวกเนี้ยอันนี้ก็จะทำให้อยู่ไม่ยั่งยืน ดูถูกเย้ยหยันโอ้คนอย่างเธอเหรอโถหน้าอย่างเธอเหรอ <laughs> ฉันขำว่ะอะไรเงี้ย พวกนี้ก็ทำให้อยู่ไม่ยั่งยืน หรืออันนึงคือไม่สนใจใครพูดอะไรฉันนั่งเล่นมือถือฉันเขาเรียก stonewall ก็คือทำแบบทำเฉยๆ อันนี้ก็ทำให้อยู่ไม่ยั่งยืนนะครับ ก็สี่อันนี้ก็อย่าทำก็แล้วกันนะครับตำหนิปกป้องตัวเองดูถูกเย้ยหยันแล้วก็ทำเป็นไม่สนใจนะครับ ข้อที่ 14 นะ อันนี้เป็น issue ใหญ่ได้เลยนะ บอกว่าอยู่กันแล้วไม่มีความสุขเลิกกันเนี่ยดีกว่าครับ มีงานวิจัย support ว่าการอยู่กันแล้วแบบ toxic มากๆเนี่ยไม่ดี สู้เลิกกันแล้วต่างฝ่ายต่างจะมีความสุขมากขึ้นไม่ได้นะครับ 15 ครับ อันนี้พูดถึงการเขียนอีเมลนะคือจริงๆอาจารย์ณัฐวุฒิเขียนเยอะกว่านี้เยอะมากนะ ต้องบอกแบบนี้ แต่ว่าผมก็เลือกอันที่แบบผมชอบ แล้วก็จะเรียกว่าผมตกผลึกออกมาได้นะ บางอันนี่ไม่ได้เขียนไม่ได้แปลว่าไม่ชอบนะ อาจจะเจอบ่อยก็เลยไม่ได้เขียนออกมา อย่างที่ผมบอกนะ ข้อคิดที่ผมเขียนเนี่ยไม่ได้แปลว่าสมบูรณ์แบบครบถ้วน คนอื่นจะได้ข้อคิดหลายข้อที่ผมไม่เขียนในนี้ก็ได้นะครับ แต่มันเป็นสไตล์การรีวิวผมเท่านั้นเอง อันนี้พูดถึงการตอบอีเมลบอกอยากให้คนตอบเนี่ยเขียนด้วยความจริงใจและส่วนตัว คือต้องร่างอีเมลทีละคนน่ะไม่ใช่ว่าเขียนแบบอีเมลถึงทุกคนทุกอย่าง หรือแม้บางที่ผมก็อ่านนะว่า to นพดลร่มโพแต่อ่านเนื้อหาอีเมลก็รู้ว่าเป็นอีเมลหวานแบบนั้นเราไม่ค่อยอยากอ่านไม่อยากตอบ แต่ถ้ามีใครที่เขาเขียนเฉพาะเจาะจงมาหาเราเนี่ยอ่านรู้นะฮะเราจะรู้สึกอยากอ่านอยากตอบนะครับ 16 ครับ เวลาคนอื่นขอบคุณเราอย่าตอบว่าไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เองครับทำไมถึงไม่ควร อันนี้หลายคนทำผมเชื่อว่าหลายคนทำเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเรื่องเล็กเขาบอกการทำแบบนี้เป็นการ devalue คำขอบคุณของอีกฝ่ายหนึ่ง devalue คือลดคุณค่าหรือด้อยค่าคำขอบคุณอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะรู้สึกว่าเอ้าเหรอ จริงๆเราอุตส่าห์ขอบคุณเราคิดว่าเป็นเรื่องที่แบบเรื่องที่เขาตั้งใจทำจริงกลายเป็นเรื่องเล็ก ๆ ไม่มีประเด็นใดๆอย่างเงี้ยเหรอเอาแล้วอาจารย์จะตอบยังไงอ่ะเขาบอกว่าให้ตอบว่าเรื่องนี้ที่ผมทำเป็นเพราะคุณนะคือคนอื่นไม่ทำให้นะ ผมทำให้เฉพาะคุณเลยนะอารมณ์แบบนี้จะดีกว่า คือพูดง่ายๆคำขอบคุณเนี่ยคนขอบคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันน่าขอบคุณไงไม่งั้นเขาไม่ขอบคุณหรอก ถ้าเป็นเรื่องเล็กเขาไม่ขอบคุณหรอกใช่ไหมแต่เขาบอกว่าเรื่องนี้มันเรื่องน่าขอบคุณ คุณต้องทำให้เขาเห็นว่าเรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องที่น่าขอบคุณจริง ๆ เพราะฉะนั้นสมมุติบอกว่ามีคนมาบอกว่า ขอบคุณครับที่ทำเรื่องนี้ให้อะไรเงี้ย คุณก็บอกว่าโหยินดีนะครับ ผมว่าถ้าเป็นคุณเนี่ยผมยินดีที่จะทำให้อยู่แล้วเงี้ยอาจจะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเขาคนเดียวในโลกก็ได้นะบางทีมันก็เฟกไป เราก็อาจจะทำให้กับหลายคนแต่ว่าถ้าเป็นตัวเขาเนี่ยเขายินดีที่จะทำให้ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ลำบาก เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เหนื่อยไม่อะไรนะ ไม่โต้แย้งนะว่ามันง่ายอ่ะมันเหนื่อยนะ แต่ยินดีครับ แต่บอกว่าเรื่องเล็ก ๆ ไม่มีอะไรเลย อย่างนี้อย่าไปพูดนะครับ 17อันนี้ลองเป็นไอเดียดูสำหรับบางองค์กรแล้วกันนะครับทำงานสัปดาห์ละ4วันเนี่ย นอกจากผลงานไม่ได้ลดแล้วนะ ยังสร้างความสุขพนักงานมากขึ้นนะ ปกติเราทำงานกันสัปดาห์ละ 5 วันนะ โดยปกตินะ บอก4วันโอ้ยทำ4วันก็ผลงานลดไหมครับ ไม่ลดครับ มีคนวิจัยมาแล้วครับ ไม่ลดครับ แล้วพนักงาน happy ขึ้นอีก ลองดูนะครับ แต่ตั้งแต่เปลี่ยน หมดโควิด -19 มาก็ผมก็เห็นการทำงาน work from home from home อะไรกันแพร่หลายมากนะเดี๋ยวนี้ แล้วก็เห็นคนก็ผมเดาว่าคนก็น่า enjoy มากขึ้นจากการที่ ไม่ต้องเดินทางนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับ full scale work from home เพราะว่าอันนั้นเขาก็ต้องการเจอเพื่อนฝูงเจออะไรบ้างมีสังคมบ้างก็ผมว่าสลับไปสลับมานี่น่าจะดีนะครับ ข้อสุดท้าย 18 ที่ผมได้มาคือ ในการตัดสินใจสิ่งที่ยากๆเนี่ยแทนที่จะมาคิดถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยให้เลือกปัจจัยที่เรามี เราคิดว่ามีความสำคัญมากที่สุดเนี่ยแล้วตัดสินใจจากปัจจัยนั้นเลยเขาเรียกว่า take the best heuristic อันนี้ยกตัวอย่างสมมติว่าผมมีสถานที่ทำงาน ระหว่าง A กับ B ว่าผมจะไปทำงานบริษัท A หรือบริษัท B ดีนะครับ สิ่งที่ผมต้องตัดสินใจคือโหปัจจัยในการเลือกงานนี่มันมีเพียบเลยนะ เงินเดือนก็ใช่ ความใกล้ไกลที่บ้านก็ใช่ เพื่อนร่วมงานก็ใช่ ลักษณะงานก็ใช่โหถ้าคุณมีปัจจัยพวกนี้แล้วคุณให้คะแนนนะมันจะวุ่นวายแล้วเครียดแล้วก็สุดท้ายก็ตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่าบางอย่างมันดีบางอย่างมันก็ไม่ดี คือมันไม่มีหรอกว่า choice A ดีทุกข้อ choice B เลวทุกข้อ ถ้าเป็นแบบนั้นไม่ต้องตัดสินใจ อันนั้นเขาไม่เรียกการตัดสินใจที่ยาก ตัดสินใจที่ยากคือมันมีอันดีบางอันไม่ดีอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็น take the best heuristic เนี่ยถามตัวเองก่อนว่าเอาตรงๆนะ อะไรสำคัญสุด ถ้าเงินสำคัญสุดเอาเงินเดือนวัดจบ A มากกว่า B จบ เอาเงินเดือนเลย ถ้าเป็นเรื่องการเดินทางสำคัญสุด เอาเรื่องการเดินทางอันนี้ใกล้บ้านจบแล้ว เงินเดือนน้อยกว่าช่างมัน อารมณ์เป็นแบบนี้ก็เป็นไอเดียอีกหนึ่งไอเดียนะครับ ลองดูสำหรับคนที่มันเจออะไรที่มันยากๆนะ พอจะเป็นประโยชน์นะครับ ผมคิดว่าอ่านหนังสือเล่มนี้มีจำหน่ายแล้วนะผมสั่งมาจากทางเว็บด้วย แต่ว่าในร้านสารภาพว่าล่าสุดไปยังไม่เห็น แต่คิดว่าน่าจะมีเร็วๆนี้แหละ เผลอๆ ตอนที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ก็อาจจะมีแล้ว หนังสือชื่อ The Happiest Happiest คือ มีความสุขสูงสุดอะ Happiest Person in the Room คนที่มีความสุขมากที่สุดในห้องอะ คนเขียนคือศาสตราจารย์ ดรณัฐวุฒิเผ่าทวีจากมหาวิทยาลัย NTU นะครับ นันยางเทคโนโลยี University ที่สิงคโปร์นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.